สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ป้าพ่อแม่พี่น้องลงตรงลงน้ำเหมือนเดิมครับ แต่บ่ได้ไปสวนพริกนะครับ วันนี้ผมป้าพ่อแม่พี่น้อง มาหูจักกับสมุนไพรไกล้ตัวครับ นี่เรียกว่าหญ้างวงจ้างครับ ซึ่งก็ออกตามสวนพริกออกตามต้นกลางนาของผมจี้นะครับ นี่ออกนักครับ นี่เป็นต้นของผมนะครับ นาของผมเองนะครับ มาหูจักกันก่อนนะครับ เป็นสมุนไพรไกล้ตัวครับพ่อแม่พี่น้องบางคนอาจจะมองข้ามไปนะครับพอดีผมไปค้นทางอินเทอร์เน็ตมา เปิ่นบอกว่ามีสรรพคุณนะครับนี่ครับพอลักษณะต้นครับนี่ต้นก็เป็นจี้นะครับนี่ออกจากดินมาเป็นจี้นะครับ ขึ้นมาก็เป็นใบเป็นยอด นี่เป็นดอกครับ นี่เป็นดอกของหญ้างวงจ้างครับนี่ครับเป็นงวงเป็นงวงนะครับคล้ายๆงวงจ้างนะครับก็ห้องว่าหญ้างวงจ้างครับ ออกตามกกน้าดอกขาวๆจี้นะครับ สรรพคุณของหญ้างวงจ้างนี่มีหลายข้อครับ30ข้อนะครับ แต่เบื้องต้นเปิ่นว่า ใจแก้ปวดท้องแก้ไอแก้ไข้ขับปัสสาวะลดบวม แก้กระหายน้ำ แก้ชักในเด็ก และเด็กตกใจเวลากลางคืนบ่อยๆนะครับ แก้หืดแก้หอบแก้บิดแก้นิ่ว ใจต้นยางวงจ้าง สดนะครับตัวสดๆจีนะครับ30 ถึง 60 กรัม ต้มกับน้ำดื่ม ใจแก้ปากเปื่อยเน่า แก้เจ็บคอแก้ เลือดออกตามไรฟันใจใบสด30 ถึง 60 กรัมคั่นเอาน้ำอมและบ้วนปาก4 ถึง 6 ครั้งนะครับ แต่ส่วนสรรพคุณที่ เป็นวิจัยออกมาแล้วนะครับสรรพคุณดีๆนะครับ มีอยู่30ข้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวผมจะ บอกเป็นทีละข้อทีละข้อให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะ ได้ไปใจนะครับ search ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเปิดใจกันจะได้นะครับ นี่ผมก็ พอดีไปป้าครับว่าหญ้างวงจ้างมีประโยชน์ก็นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องจีนะครับ ประโยชน์และสรรพคุณของหญ้างวงช้างนะครับงวงช้างนะครับ ช่วยดับ ร้อนในแก้กระหายน้ำ ช่วยขับปัสสาวะแก้ไข้แก้บวมแก้พิษปอดอักเสบแก้ไอแก้หอบหืด แก้นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ แก้เด็กตกใจในเวลากลางคืนบ่อยๆนะครับเด็กตกใจก็แก้ได้นะครับ แก้ปากเปื่อยแก้ปวดท้องแก้บิด แก้ภูมิแพ้แก้เริมแก้น้ำเหลืองเสีย แก้แผลบวมแก้ฝีมีหนองแก้ตาฟาง ใช้ลดระดับน้ำตาลในเลือดแก้อาการเจ็บคอ รักษาแผล รักษาโรคผิวหนังรักษากลากเกลื้อนแก้ไฟลามทุ่งแก้แมลงกัดต่อยแก้อาการฟกช้ำ แก้เจ็บหูใช้เป็นยาขับระดู ใช้เป็นยารักษาแผลในกระเพาะอาหารครับ30ข้อครับพ่อแม่พี่น้องครับที่เปิดวิจัยออกมาแล้วนะครับ ส่วนที่เขาจะมาใจนั่นครับให้พ่อแม่พี่น้องไปค้นในทางอินเทอร์เน็ตเห็นกำนะครับแต่นี่เบื้องต้นครับ ผมป้าพ่อแม่พี่น้องมาจักกับหญ้างวงจ้างก่อนนะครับ ที่เขาผ่านไปผ่านมาบางคนก็ แปลว่า เอ๊ะ ออกนักแต๊ก๋างต้งครับ มันมีประโยชน์ก่อครับ แต่สรรพคุณประโยชน์มันมีนักครับ นี่ครับ ผ่อต้นน้อยๆ ก็มีครับ ต้นน้อยก็มีลักษณะเป๋นจี้ นี่ต้นใหญ่ อนุอวบๆ จี้นะครับ ใจ๊ได้ทั้งลำต้นและใบ ตึงฮากใจ๊ได้หมดนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่ครับ เรียกว่าหญ้างวงช้างครับ มีประโยชน์นะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ก็นำมาฝากป้อแม่ปี้น้องครับ เพื่อป้อแม่ปี้น้องจะนำไปใจ๊ครับ ก็ลองดูครับ จะเป๋นสมุนไพรไกล้ตั๋วครับ ตี้ออกต๋ามต้งก๋างนาของเฮาครับ เฮาอย่ามองข้ามนะครับ สมุนไพรไกล้ตั๋วนี่มีหลายอย่างครับ พอดีผมอยู่ก๋างต้งก๋างนาครับ ก็หันกู้วันนะครับ พอดีไปค้นแล้วก็ฮู้จักสรรพคุณ ก็นำมาฝากป้อแม่ปี้น้องจะอี้นะครับ ป้อแม่ปี้น้องจะใจ๊ก็ไปค้นในทางอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ว่าเปิ้นจะใจ๊แก้ไอ แก้เจ็บคอ แก้อย่างต่างๆ นะครับ ว่าเปิ้นจะใจ๊ส่วนไหนพ่องนะครับ ไปฮักษา แล้วก็วิธีเอานำไปใจ๊ ใจ๊จะใดครับ ก็ค้นดูนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องทุกคนนะครับ ตี้คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะใดก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดคลิปดีๆ ต่อไปเน้อครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ